แบบเต็มร้อยของชาวบ้านก็บอกเขามีบีโพเลนมีนมผึ้ง อาจจะมีหลายโพลิสก็ตามแต่ของเราเป็นพอโพลิสที่ได้จากรังผึ้งและถือว่าสมบูรณ์แบบมากที่สุดเนื่องจากว่าเรามีไอ้เจ้า1 2 3 4 ครบองค์ประกอบของพอโพลิสบางคนสกัดจากแค่ตัวน้ำผึ้งบางคนสกัดจากแค่จุดจุด บอกมากไปเป็นคำตอบ บีโพลิสถ้าจะขึ้นชื่อว่าเป็นบีโพลิสหรือพอโพลิสนะครับที่ 100% จริงมันต้องมีอะไรเป็นองค์ประกอบครับ
ยาง
นายบัวชัวเคยบอกแล้ว
ยางไม้และขี้ผึ้ง
ยางไม้ถูกต้องครับ ขี้ผึ้งอะไรครับ
น้ำมันหอม
เกสรแล้วก็น้ำมันหอมระเหยนี่คือการวิจัยเบื้องต้นนะครับ บีโพลิสหรือพอโพลิสผมขอเรียกเป็นบีโพลิสดีกว่านะ บีโพลิสนะครับถ้าจะให้ครบจริงๆเต็ม 100% หรือเกิดอาการ cover ในการดูแลร่างกายวิจัยแล้วหรือวัตถุดิบนั้นมันต้องมีองค์ประกอบ 1 2 3 4 นะครับก็จะเป็นยางไม้ขี้ผึ้งเกสรน้ำมันหอมระเหยตรงนี้ต้องครบทั้งหมด ต้องครบทั้งหมด4ตัว ของเราครบครับเพราะของเราสกัดจากโดยอเมริกาและเป็นรังผึ้งจาก
บราซิล
บราซิลพัน อ่ะ แม่สุพันนะ พันพังกาวโอ้ my god ผึ้งก็คือพังกาวแล้วฮะรังผึ้งชนิด Green Brazilian เป็นรังผึ้งที่ดีที่สุดในป่าอเมซอนนะครับเพราะถือว่าเป็นรังผึ้งที่สมบูรณ์แบบมากที่สุดและหายากมากที่สุด หายากมากที่สุดเลยนะครับแต่ถามว่าบราซิลเขาสกัดได้ไหมไม่ได้เขาวิวัฒนาการยังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับจึงต้องส่งไปให้อเมริกาผู้ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศอันดับหนึ่งในการสกัดรังผึ้งหรือสิ่งที่มาจากผึ้งทั้งหมด เขาใช้การสกัดแบบ supercritical fluid เป็นการสกัดที่บอกว่าดึงคุณประโยชน์จากตัวพังกาวของผึ้งเนี่ยได้ดีมากๆเลยแต่เป็นโมเลกุลเล็กๆและดึงสารสกัดออกมานะครับ เรารู้ว่าต้องมี4องค์ประกอบตัวนี้ นะครับแต่คุณรู้ไหมว่า ไอ้เจ้า1ไอ้เจ้า4 2 3 4นะครับยางไม้ขี้ผึ้งเกสรดอกไม้แล้วก็น้ำมันหอมระเหยคุณรู้ไหมว่า4ตัวนี้มันมีอยู่ตัวเดียวที่เป็นเมนหลักของโมเลกุลพวกนี้เลย ถ้าเรามีการวิจัยไปจริงครับอันนี้ผมได้คุยกับแพทย์หญิงมาที่ได้ฟัง ท่านได้เล่าให้ฟังมาผมก็เลยคิดว่ามันเป็นคำตอบที่เกี่ยวกับไอ้เจ้าตัวนี้ผมค้างไว้ก่อน ใน1 2 3 4นี้ผมเพิ่งรู้เหมือนกันนะครับว่ามันมีไอ้เจ้าตัวนี้แหละที่เป็นตัวคอยควบคุมทั้งหมดทั้ง4ตัว ถ้าคุณวิจัยแค่ขั้นที่1คุณเจอ1 2 3 4ถ้าคุณวิจัยตัวรังผึ้งหรือพางกาวลึกลงไปคุณจะเจออยู่ตัวเดียวเลย ตัวเดียวเลยครับเป็นเมนหลักเลยครับ เป็นสารอย่างหนึ่ง เมื่อกี้พ่อบอกว่าไงนะ น้อยๆแหละแต่ไม่ใช่โพลีนอยด์น้อยๆอ่ะน้อยๆใช่ครับมีสารฟลาโวนอยด์ คุณมาชื่อนี้ คุณมาก แต่เป็นสารฟลาโวนอยด์ถึง38ชนิด My God วิจัยลึกลงไปนะครับในพางกาวของรังผึ้งเราจะเจอ1 2 3 4แต่คุณประโยชน์ที่แท้จริงๆเลยของมันมาจากเจ้าฟลาโวนอยด์38ชนิดที่แอบแฝงอยู่ในยางไม้ขี้ผึ้งเกสรดอกไม้และน้ำมันหอมระเหย มีมากถึง38ชนิด เราจึงเรียกฟลาโวนอยด์ตัวนี้ว่า สารต่อต้านอนุมูลอิสระชนิดแบบ ผมเคยบอกแล้ว เราเรียกว่าไบโอฟลาโวนอยด์ นะครับเราเรียกว่าไบโอฟลาโวนอยด์นะครับดังนั้นคำว่าไบโอฟลาโวนอยด์เปรียบเสมือนเป็นฟลาโวนอยด์ชนิดเข้มข้น นะครับชนิดเข้มข้นนะครับแล้วฟลาโวนอยด์38ชนิดตัวนี้นะครับมันจะเป็นตัวควบคุมนะครับในส่วนของยางไม้ขี้ผึ้งเกสรดอกไม้และน้ำมันหอมระเหยในการให้มีฤทธิ์ประสิทธิภาพในการต่อต้านสารต่างๆที่เข้าสู่รังผึ้ง นะครับคนเราจึงเอาสารพวกนี้มาวิวัฒนาการในการบริโภคเพื่อที่จะป้องกันพวกเชื้อราเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียต่อต้านสารก่อเกิดมะเร็งต่อต้านการเกิดสารต้านอนุมูลอิสระ5ต่อตัวนั้น ในร่างกายเรา นี่คือที่มาที่ไป เพราะเมื่อก่อนผมบอกตรงผมรู้แค่ว่า1 2 3 4ก็เพิ่งรู้ตอนคุยกับแพทย์หญิงนี่แหละว่าที่แท้จริงมันมีฟลาโวนอยด์38ชนิดเป็นตัวดูแลไอ้พวกนี้และเป็นตัวต่อต้านอนุมูลอิสระเมื่อก่อนผมเรียกแค่ว่าไบโอฟลาโวนอยด์ไบโอฟลาโวนอยด์ที่แท้มันคือมาจากฟลาโวนอยด์38ชนิดที่แอบแฝงอยู่ แพทย์หญิงบอกว่าถ้าเธอจะเจอฟลาโวนอยด์38ชนิดได้นะครับเธอต้องเป็นรังผึ้งจากบราซิลเท่านั้น ต้องเป็นรังผึ้งจากบราซิลเท่านั้นนะครับเพราะเรื่องของภูมิศาสตร์แหล่งที่ปลูกนะครับหรือในส่วนของพวกดอกไม้พวกเกสรต่างๆตามที่ในสวนป่าอเมซอนหรือทวีปนั้นน่ะค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์มากนะครับถ้าเป็นจากประเทศอื่นได้ไหมมีแต่ไม่ถึง38ชนิด นะครับผมก็เลยเพิ่งรู้สาเหตุลึกๆว่าเอ๊ะทำไมเราคิดว่าเกเตอร์ฟาร์มาไปเอารังผึ้งในกินบราซิเลียนมาเพราะว่าเป็นรังผึ้งที่อุดมสมบูรณ์จริงแต่ลึกๆแล้วผมเพิ่งรู้ว่าอ๋อมันมีฟลาโวนอยด์ถึง38ชนิด โอ้เยอะมากเยอะมากจริงๆนะครับดังนั้นนะครับวันนี้บีโพลิสเราจึงตอบโจทย์ได้ว่าทำไมมันเป็นวัตถุดิบตัวเดียวในอาหารเสริมเพราะว่ามันมีฟลาโวนอยด์38ชนิดที่สามารถผลิตเป็นพังกาวหรือสารสกัดจากบีโพลิสออกมาเนี่ยในการดูแลเชื้อราเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียผึ้งเวลามันผลิตสารพวกนี้ออกมานะครับมันป้องกันเรื่องของตัวอ่อนป้องกันเรื่องของนางพญาผึ้งเวลามันกัดกันต่อสู้กันหรือบาดเจ็บปีกมันจะ ถูกกัดก่อนอะไรของมันนะครับมันก็ใช้น้ำลายของมันนั่นแหละที่มาจากเอนไซม์พวกนี้มาจากพวกยางไม้ขี้ผึ้งเกสรมันหอมระเหยเนี่ยในการซ่อมแซมปีกของมันลดการอักเสบของมันเวลารังมันโดนโจมตีนะครับที่เป็นรังหกเหลี่ยมห้าเหลี่ยมอะไรนะครับมันก็ใช้พวกนี้แหละในการซ่อมแซมรังการฟื้นตัวเลยเกิดขึ้นง่ายภายในรังของผึ้งสะอาดมาก จากการวิจัยนะครับไม่มีเชื้อโรคปลอดเชื้อโรคทุกชนิด นี่คือสาเหตุที่เราต้องใช้รังผึ้งจากกรีนบราซิเลียนและคือสาเหตุทำไมเราต้องให้อเมริกาเป็นผู้สกัดสารบีโพลิสแล้วส่งมาให้กับทางเกเตอร์ฟาร์มาเราทำวิจัยอีกครั้งหนึ่ง ไม่ใช่ว่าส่งมาปุ๊บแล้วเราผลิตเลยนะครับไม่ใช่นะครับเราส่งมาเสร็จเราต้องมาทำการวิจัยแล้วทดสอบหรือวิจัยอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ค่อยไปเป็นบีโพลิส นะครับนี่คือที่มาที่ไปแล้วบอกว่ามันเป็นอาหารเสริมตัวเดียวที่ผมคิดว่ากินแล้วมันดูแลเกือบทุกอย่าง แม้กระทั่งนะครับ นอกจากจะดูแลพวกนี้แล้วนะครับมันยังดูแลในการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย เราเคยได้ยินคำว่า NK cell คือกลไกการทำงานของเม็ดเลือดขาวถูกไหมฮะเคยได้ยินคำว่าไกลโคไซด์ปะ ไกลโคไซด์น่าจะคุ้นๆกันหน่อยนะชื่อนี้เนี่ยนะครับ ไกลโคไซด์นะครับเวลาร่างกายคุณนะครับมีเชื้อไวรัสเข้าไปมากๆนะครับไกลโคไซด์มันเป็นเหมือนตัวเขาเรียกว่าอะไร เป็นตัวกลไกการทำงานของเม็ดเลือดขาวในการสร้างภูมิต้านทานทุกคนมีหมดครับ ถ้าไกลโคไซด์ของคุณเสื่อมไกลโคไซด์ของคุณน้อยลงนะครับเชื้อไวรัสมันจะเข้าสู่ร่างกายได้ง่ายขึ้น ผมเคยบอกแล้วว่า บี โพรโพลิส เข้าไปช่วยปรับเรื่องของ neck cell หรือเม็ดเลือดขาวคือโครงสร้างของมันนั่นคือแค่โครงสร้างแต่วันนี้ บี โพรโพลิส ของเราเข้าไปปรับทั้งโครงสร้างคือ neck cell และกลไกของมันนั่นคือไกลโคไซด์ที่มีตัวเป็นตัวปิดเขาเรียกว่าภูมิต้านทานให้กับร่างกายถ้ากับว่าวันนี้เรากิน บี โพรโพลิส แล้วนะครับเม็ดเลือดขาวของคุณแข็งแรงมาก เราก็รู้อยู่แล้วตั้งแต่เด็กด้วยว่าเม็ดเลือดขาวคือดูแลเรื่องของการสร้างภูมิต้านทานกับร่างกายแต่เดี๋ยวนี้คนเราถูกทำลายเม็ดเลือดขาวไปเยอะจากการกิน ถูกต้อง ไม่ต้องยาแก้เสียแล้วครับแค่วิตามินซีที่คุณกินเนี่ย500 มิลลิกรัม 1,000 มิลลิกรัมมันเป็นตัวทำลายไกลโคไซด์ทางอ้อมนะครับ ผมเคยบอกแล้วว่าบางคนบอกว่าไอ้ฉันกินวิตามินซีเดี๋ยวผิวพรรณก็ดีสร้างภูมิต้านทานอันนั้นผมไม่เถียงนั่นคือช่วงแรก แต่คนเราร่างกายนะครับวิตามินซีเป็นตัวส่วนหนึ่งที่ช่วยหรือเป็นสารตั้งต้นของสารอนุมูลอิสระและเป็นตัวส่วนช่วยในการทำให้ไกลโคไซด์ในเม็ดเลือดขาวทำงานได้ดีแต่ถ้าคุณกินมากเกินไป มันจะเป็นตัวที่เกินในไกลโคไซด์และทำให้ร่างกายคิดว่า ฉันจะหยุดผลิตไกลโคไซด์และฉันต้องรอวิตามินซีอย่างเดียวฉันถึงจะผลิตไกลโคไซด์สร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายได้ผมเคยบอกแล้วว่าถ้าคุณกินวิตามินซีบ่อยๆกินทุกๆวัน ร่างกายจะดื้อ ไม่เชื่อลองกินดูนะครับบางคนบอกกินเพื่อไม่อยากเป็นหวัดแต่ทำไมกินแล้วเป็นหวัดผมกินอยู่บ่อยๆทำไมเป็นหวัด เพราะร่างกายแทนที่มันจะสร้างภูมิต้านทานเองได้ มันกลับกลายเป็น เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอและก็เดี๋ยวรอไอวีซีถ้าวันนี้ไม่มีวิซีฉันไม่กินฉันไม่ทำงานฉันไม่ผลิตไกลโคไซด์ นะครับถึงบอกว่าวันนี้นะครับถ้าใครกินอยู่พยายามกินวันเว้นวันอย่ากินทุกๆวันหรือไม่ก็เว้นช่วงสักอาทิตย์หนึ่งกินสัก 2-3 วันหรือ4 วันก็ได้ นะครับเพื่อให้ร่างกายมันรู้สึกว่ามันต้องผลิตสารภูมิต้านทานไกลโคไซด์หรือตัวโครงสร้างของเนื้อเซลล์ให้ออกมาเองไม่ใช่เพื่อรอจากวิตามินซีอย่างเดียวเท่านั้นวันนี้คุณกินผักคุณกินผลไม้ ก็เป็นวิตามินซีหมด
ถ้าเผื่อเราไปกินวิตามินซีเรากินไปเถอะ เพราะเราไม่ต้องกินวิตามินซีได้ไหม
อ่ะ
บอกไม่ลอง
เดี๋ยวบอกให้ วิซีถามว่ากินได้ไหม ทุกวันนี้ร่างกายเรากินผักกินผลไม้และกินวิซีอยู่แล้วครับถามว่ากินได้ไหมผมอย่างน้อยแนะนำนะครับกินอย่างน้อยเม็ดหนึ่งไม่เกิน500มิลลิกรัมและให้อีก500มิลลิกรัมคือการกินจากอาหารทั่วไปของเราคือพวกพืชผักและผลไม้ต่างๆนะครับนั่นคือสิ่งที่ผมอยากให้มันชดเชยกันอย่าไปกินสารสังเคราะห์อย่างเดียว1,000 มิลลิกรัม นะครับไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะอีก500เป็นสารสังเคราะห์อีก500มาจากการกินของเราเองมันทำให้ไกลโคไซด์หรือเน็กเซลล์เม็ดขาวของเรานั้นทำงานเป็นปกติมันจะต้องคิดว่าวันนี้ฉันต้องรอวิตซีพันมิลลิกรัมฉันต้องรอวิตซีพันมิลลิกรัมอย่างเดียวถึงฉันถึงจะผลิตไกลโคไซด์ได้อันนั้นไม่เอาถือว่าเป็นการกินที่ผิดมาก นะครับถามว่าคุณกินวิตซีเกินเสร็จไปอยู่ไหนล่ะ ไปอยู่ไหนครับ
ถ่าย
ส่วนเกินออกมาสังเกตไหมกินวิตซีเยอะๆกินส้มเยอะๆมาปุ๊บกลายเป็น ถูกขับถ่ายออกหมดครับแล้วผมจะให้ทริคนิดนึงนะครับคุณรู้ไหมว่าฟลาโวนอยด์38ชนิด มันเปรียบเสมือนกินส้มกี่ลูกครับฟลาโวนอยด์38ชนิดถือว่าเยอะมากเยอะมากแต่ผมได้เรียนรู้เรื่องของอาหารเสริมมานะครับ มันจึงเป็นไบโอฟลาโวนอยด์แต่คุณรู้ไหมว่าถ้าคุณกินบีโพลิสแล้วที่มีสารฟลาโวนอยด์ตัวนี้เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนวันละ4แคปในการ cover ดูแลร่างกายนะครับเปรียบเสมือนคุณกินส้มกี่ลูก แพทย์หญิงบอกผมมาผมตกใจเลยจริงเหรอครับจริงขอวิจัยมาแล้วส้มลูกหนึ่งไม่ใช่ว่าโอ้โหกินเสร็จได้วิตซี10 กรัม10 มิลลิกรัมไม่ใช่นะครับได้แค่ 0.00 กว่าเองฟลาโวนอยด์38 ชนิดนะครับที่มันแฝงอยู่ใน1 2 3 4 พวกนี้แล้วเป็นดีออกมาเนี่ยคุณรู้ว่ามันต้องกินส้มกี่ลูกให้เลือกกอไก่200ขอไข่300ลูกอ่ะไม่ใช่200 โล ลูก200 โล ผมว่าก็พอดีแหละคอควาย400งองู500และจอจาน no answer
งองู งองู
ใครคิดว่า200ครับฟลาโวนอยด์38ชนิด อย่าลืมนะจมูกถั่วเหลืองซอยเจิม จมูกถั่วเหลือง1 กิโลเปรียบเสมือนถั่วเหลืองธรรมดากี่กิโลครับ ลืมฉันก็ว่าแล้วมีแน่ๆเลย เห็นพี่พิมพ์พูดอยู่เมื่อวันนั้นแบบอาทิตย์ที่แล้ว พี่พิมพ์ก็จดไว้ จมูกถั่วเหลืองแค่1 กิโลเนี่ย มันเป็นสารสกัดเหมือนกับสกัดจากถั่วเหลืองจริงๆกี่กิโลครับ ใครหาคำตอบได้บอกผม อย่าให้รางวัล หลักร้อยนะครับ400ผมถึงบอกว่า